แล้วก็มีไข่สาน้อยๆปนมาเนี่ย <laughs> ไปสิคัดไปแล้วถุงหนึ่งนะไปถุงเป็นโลโล300 บาท กราบสวัสดีนะครับพบกับผมมิเลช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากครับมาครับกินข้าวนำกันครับมื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆสุดยอดเลยล่ะ ที่ผมรอคอย มาครับ น้องวัวครับ น้องวัวน้องวัวนี่เห็นปะ ไข่สาอันนี้จักมันอย่างต้องอย่างมันดูอันนี้อย่างมันเนี่ยแต่ว่าข้างในมันสิมันสิบอลเก็บไข่สามันว่าเอานะ นี่ มันมีไข่สาผมเนี่ยบอลเห็นไหมแต่มันตุ้มน้อยๆอยู่ ซื้อมาจากโคราชนะครับ เส้นทางผ่านมาพี่พอดี บอกแล้วว่าซื้อลังโฟมมาลังหนึ่งใส่ของบ้านเขามาโดยเฉพาะเลยไหม ไข่สา สับคัก แซ่บกว่าน้องเมียกับว่าแม่นน้องวัวนี่แหละเด้อ ยอด อันนี้ไม่เคยเห็นเดียวมันมีไข่สาติดพร้อมนะ เป็นพนังมันเหมือน หรือเขาเอิ้นหยังไม่รู้ หูจักแต่ไข่สานี่แหละไข่สาห้ากล้วยสันหูจักอยู่ มันมีไข่สาหน่อยๆติดมานำพร้อมเด้ ตะปอตะแปะ ตะมูตะมิ <laughs> นี่หากล้วยหากล้วย นี่ หากล้วย ว่ามันกึดๆดีแท้เด้หากล้วยนี่ มาเด้อครับเด้อผู้เฒ่ามักแต่เด้อผู้เฒ่านี่ กึดๆดีขนาดอะ อ่อมใส่ผักอีเลิศคือแซ่บคักเนาะ แต่นี่ผมอยากลองแบบรสชาติมัน แบบเต็มปากเต็มคำนะผมเลยบ่อ่อม สุดยอดเลย เพิ่นก็สิคัดมาแล้วล่ะว่าโลนึงก็สิมีไข่สาใหญ่ จักหน่วยสองหน่วยด้วย แล้วก็มีไข่สาน้อยๆปนมาแน่เนี่ย เพิ่นก็สิคัดไปแล้วนะถุงหนึงเนาะเป็นถุงเป็นโลโลละ300 บาท การสั่งกินอยู่พี่ก็ได้อยู่ครับโล300 350ก็มีขายอยู่แต่มันเสียค่าส่งครับ ค่าส่งก็200ได้ไหม อันนี้มันคล้ายๆมันเป็นกระเพาะอันบ่เหรอ บ่รู้ว่ามันคือหยัง ผู้ใดรู้บอกได้ครับ อันนี้คือหยัง คือจั่งกระเพาะหมูไหม คือจั่งเรากินกระเพาะหมูแล้ว แต่ว่ามีความเหนียวเนาะ อันนี้พอเข้าใจพอรู้อยู่ว่ามันคือพังผืดของมัน นี่ ยำกึดๆดีกันเลยเว้ย ตอนใหญ่แล้วเนี่ย ข้างในก็จะมีไข่สาอยู่น้ำนะ ไม่รู้ขึ้นยัง แต่ว่าไข่สาก็เป็นไข่สาน้อยดอก แซ่บหลาย ไข่สาตะมุตะมิ <laughs> ยำปวดปวดดีขนาด แต่ว่าเหนียว หนาอยู่เด้ เหนียวคักเนี่ย มันเป็นแผ่นหนังนิ่มๆ นี่ พอดีอยู่ เอา เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ ที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก พบใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ